มาถึงแล้วครับผมสำหรับ รถอัดฟางทีมงานผู้ใหญ่เล็กครับผม แม่ สวยจัดครับทีมงานรุนเจริญครับผม ช่างรุนช่างรุน สร้างเขาขึ้นมาครับ วันนี้ก็ได้เจอกันอีกครั้งครับผมสำหรับทีมงานนี้ครับ อ่ะ เอา มีของมาฝาก
เขาอัดได้เป็นร้อยน่ะ วันที่แม่ไปซ้ำอ่ะ
มาถึงแล้วครับผม เอา หยิบเอาเลย น้ำในขวดกระติกนั่น เอาคนละขวดเลย เออกินอะไรอยากกินอะไรเลือกเอา เอามาเอาเลยเอาเลย นานทีจะได้เจอเขาอีกครั้งครับผม คลิปก่อนหน้านู้นก็ได้เจอกันเป็นครั้งแรกครับผม นี่ครับ คันนี้ก็ เป็นรถอัดฟางของช่างรุ่นนะครับช่างรุ่น เห็นว่าบอกสเปคมากับเสี่ยนุ้ยแล้วครับผม
เขาชื่อพี่สานิต
ฮะ
พี่สานิต
พี่สานิตแต่อู่เขา
ชื่อรุนเจริญการ
ชื่อรุ่นเจริญการช่างเนาะอืม
ช่างชื่อสานิต
อืมพี่สานิตนะครับ ก็คันนี้ก็ราคาสเปคนี้ก็ประมาณล้านเจ็ดนะครับ ใครสนใจก็โทร มาสอบถามราคากันได้ครับผม
เนี่ยว่าเขาซื้อมา
นะ เอานี่นี่ซื้อมาให้แล้วเอาอยากแบบไหนก็จัดเลยนะ
สปอนเซอร์
เออ
แล้วก็เป๊ปซี่โค้กไม่มีจะขายแล้ว
สวยครับผมสวยสวยสวยสองพันยี่สิบสองครับ เดี๋ยวก็จะได้ชมกันทำงานของเขาครับผม ตัวนี้ก็สเปค ค่อนข้างที่จะใหญ่น่าดูนะครับผมช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ ท็อปสุดเลยครับผมท็อปสุดเลย นะ ปีนี้ออกงานครั้งแรกครับ ช่วงล่างของเขา สิบสอง เอช ที ครับผม สี่สิบแปด ข้อต่อเดินนะครับ ล้อนำน่าจะ สิบแปด นิ้วนะ ก็มีระบบ ตัว คัดแยกข้าวแล้วก็มีชุดตู้เป่าข้าวด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ เป็นตู้เป่าพัดลมช่วยนะครับผม ทีมงานนี้ ออกแบบมาดีมากครับผมชุดคัดแยกข้าว จะเป็นชุดอ่า เกลียว นี่ ช่วงล่างก็ใหญ่ ใหญ่ยาวตัวนี้ แปดสิบห้าเซนมั้งใบแท็กนี่ เอา พร้อมแล้วครับผม เอาตัวนี้ใช้ตู้ของจอนเดียร์ครับสามสี่สอง เอ ออกงานแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นทันไหมป๋า โอ้ มาดูก้อนแรกครับ ออกมาแล้วครับผม ช่วงล่างสิบสองนี่ใหญ่ ใหญ่แล้วก็ไวครับ อ๋อ น้ำ ถึงว่ารถไถลงไม่ได้แน่นอนครับผมสภาพแบบนี้ โอ้ ยูทูบเบอร์ก็ลงไม่ได้ครับ ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับผม รุ่นนี้สะเทือนน้ำสะเทือนบกแน่นอนครับ ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับผม เอาเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวมาดู อัดปล่อยเหรอ เอ้าไม่เปียกนี่ เอ้า อ๋อ เอาอัดปล่อย เป็นไงน้องเปลี่ยนแผนเหรอ ไม่ถอยละ ปล่อยเลย อ๋อ เอา อ่าเปลี่ยนแผนครับผม เป็นการ อัดปล่อยเลยครับผมไม่ต้อง ทอยฟางครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ ปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งเลย อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าครับผมอยากจะให้ทอย หรือว่าให้ปล่อยครับแต่ราคาก็ต่างกันครับผม วิ่งดีมากครับ ปล่อยทิ้งเลยครับผมเย้ น่าจะก้อนละสิบหกบาทครับผมถ้าปล่อยทิ้งแบบนี้ครับ กรณีว่าพื้นที่นาของลูกค้าดินแห้งครับผม ถ้าไม่ต้องทอยก็ได้ครับ อัดลงอัดลงอย่างเดียวเลยครับผม กินฟางดีมากครับผมไม่มีย้อนเลยครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดเลยครับผม ของทีมงานผู้ใหญ่เล็กครับ ล้อแท็กมีอยู่สองคันนะ คันนี้ก็จะเป็นของช่างสานิตครับหรือว่า รุญเจริญการช่างครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของสออสครับผม โอ้ไม่ใช่นะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของที่ทีมงานผู้ใหญ่เล็กต่อเองครับ ของสออสขายไปแล้วครับปีที่แล้ว โอ้โหชุดลูกฟักนี่ครับ ฟักฟางเขาดีมากครับผมคล่องมากครับ ตัวนี้ได้ช่วงล่างสิบสองนี่คล่องครับ การวิ่งนี่โอ้ดันได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่ก่อนนี้จะเป็นช่วงล่างสิบครับผม ช่วงล่างสิบนี่บางเจ้าบอกว่า มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ชุดเฟืองแตกบ่อยครับ ถ้ารับน้ำหนักจำนวนมากที่กระชากบ่อยๆนี่ ช่วงล่างก็จะไปก่อน เจ๊เล็กจัดเลยครับผม จัดมาช่วงล่างสิบสองครับ ให้ทีมงาน ช่างสานิตจากอู่รุนเจริญ ต่อขึ้นมา เอาแบบสเปคท็อปสุดเลยครับผม ดูครับฟางไม่มีย้อนเลยพี่น้อง ตู้อัดของจอนเดียร์ครับผม เป็นชุดลูกเกลียวครับนี่ ไวมากครับผม เสร็จไปแล้วครับผมหนึ่งแปลง อ่าคันนี้ขับโดยพี่แทนครับผม พี่แทนสุดหล่อ ไอ้หนุ่มเมือง อ่านครปฐม มืออาชีพครับ ถ้าจะให้วิ่งตามเลยวิ่งไม่ทันแน่นอนครับผม แรงจัดครับ ฝักฟางดีมากครับ ปล่อยทิ้งเลยอ้าว คันนี้ใช้ปั๊มมอเตอร์ทั้งหมดสามตัวครับผม ปั๊มตัวเดินสอง แล้วก็ปั๊มขึ้นตู้อัดหนึ่งครับ ใช้แผงหม้อน้ำระบายความร้อน สองตัวครับผมหม้อน้ำหม้อออยครับ อยู่ด้านหลังของตัวรถครับผม สามารถเปิดมาเป่ากรองเป่าฝุ่น นะ ง่ายต่อการทำใช้งานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม วิ่งดีเหลือเกินครับผมคันนี้ แป๊บๆนี่ พาไปเกือบห้าสิบก้อนแล้วครับ ใครสนใจก็ ติดต่อครับผม รุญเจริญการช่างครับ รับต่อ รถอัดฟางครับผม ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับผม สเปคนี้ครับ ถ้าปล่อยแบบนี้ก็ทีมงาน ทำงานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ แต่ถ้า เป็นการ ถอยส่งลูกค้านี่ ทีมงานนี่ต้องยกขึ้นครับจัดเรียง กับชุดถาดวางฟางให้เรียบร้อยครับผม ถ้าปล่อยปล่อยแบบนี้นี่โอ้สบาย แต่ก็ราคาก็ ลดลงครับ เอาฝากกันไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมนะ ได้ชมการทำงานของเขาแล้วก็ แหมสุดยอดครับ เหมาะมากเลยครับผมกับสำหรับพื้นที่ นาลมนาเลนแบบนี้ครับผม รถไถลากทั่วไปนี่ลงไม่ได้แน่นอนครับ เอา ฝากกันไว้เท่านี้ครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ โอ้ คล่องตัวมากครับผม เอา จบกันไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ